อันนี้เรากินกาแฟ
นี่ครับลุงทำกาแฟโบราณ
โบราณค่ะ ลุงคิ้วค่ะ ทุกอย่างราคา10 บาทใช่ไหมคะลุง
ครับผม10 บาททุกอย่างครับผม
นี่ลุงบอกครับผม10 บาทค่ะ
ตลาดอัมพวานะครับ
ตลาดพวา นี่โรย
ทุกอย่าง10 บาท
คุณลุงคะชาดำเย็นอีกแก้วหนึ่งค่ะ
หาทำ
หวานน้อยค่ะ
ร้อนมากไหมครับ
มากค่ะ
ของพี่ดิ
อันนี้10 บาทค่ะ
อ๋อ
หลอดอยู่ข้างหน้านะครับผม
อันนี้ค่ะหลอดข้างหน้า เดี๋ยวแล้วก็ชา นี่มันเลย ชาดำ อันนี้สั่งชาดำเย็นลุงคิ้วไว้นะคะ ทุกอย่างลุงขาย10 บาทเลยค่ะ
ร้อนมาก
มาแล้วชาดำเย็น
ยินดี พอไหม
พอไหม
พอนะ ไม่หวานเติมได้นะ
หนูไม่ต้องกินหวาน
เป็นไงคะรสชาติ เยี่ยม เป็นไงคะ เยี่ยม